วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
ครับก็อย่างที่รู้นะฮะคุณหมอเนี่ยก็เป็นแพทย์หญิงนะครับก็วันเนี้ยลงรับเลือกตั้งด้วยแต่บอกเลยฮะวันนี้อยากให้คุณหมอเนี่ยแสดงความห่วงใยกับประชาชนหน่อยให้ความรู้กับประชาชนนิดนึงโควิดเนี่ย มันจะหวนกลับมาอีกไหมมันจะร้ายกาจยังไงกับสังคมไทยชาวไทยเราบ้างครับ
ค่ะตั้งแต่โควิดเข้ามาเรารู้ว่าเมื่อปลายปีที่แล้วมาจากอู่ฮั่นนะคะโควิดเข้ามา disrupt ทุกอย่างเลยนะคะทำให้เราต้องปิดบ้านปิดเมืองเศรษฐกิจเสียหายวันนี้เนี่ยในฐานะเป็นคุณหมอหมอรู้จักเชื้อไวรัสโควิดดี
ครับ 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 ครับ
ไวรัสโควิดเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งซึ่งยังไม่มียารักษาโรค
ครับ ครับ
ยังไม่สามารถผลิตวัคซีนมาป้องกันได้แต่เรามีโอกาสนะคะเราแค่ตระหนักอย่างเดียวว่าทำยังไงถึงจะไม่ติดเขา
ครับ อืมครับ
นะคะก็แค่เพียงสวมหน้ากากล้างมือกินร้อนช้อนเราอยู่ห่างจากคนแปลกหน้า2 เมตรไม่ติดภารกิจใดอยู่บ้านแล้วเวลาเขาพูดออกไมค์ออกอินเทอร์เน็ตออกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ครับ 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 ครับ
เราก็จะลืมกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยทำโครงการติดสติกเกอร์กันลืมเตือนตัวเตือนกันป้องกันโควิด
ครับ อืมครับ
-19 โดยการสวมหน้ากากล้างมือกินร้อนช้อนเราอยู่ห่างจากคนแปลกหน้า2 เมตรไม่ติดภารกิจใดอยู่บ้าน
ครับ ก็ ครับก็แสดงว่าสติกเกอร์แบบนี้ถ้าไปติดอยู่ตรงไหนก็คือไอเดียคุณหมอนะฮะ
ก็เป็นของคุณหมอและก็คุณสามีค่ะท่านพลตำรวจโทดร.ชัยพรพานิชอัตราผู้บัญชาการจเรตำรวจ
โอเคครับ ครับ
ทำไมถึงต้องมีสติกเกอร์นี้เพราะว่าท่านเป็นห่วงเป็นใยตอนโควิดเข้ามานะคะตำรวจเนี่ยต้องถูกตั้งด่านตรวจโควิด
ครับ ครับ
แล้วไม่ได้เอาหมอไปตรวจเอาตำรวจไปตรวจ
อือ
ขนาดบุคลากรทางแพทย์ยังตายกันเกินแสน
ครับ
แล้วตำรวจจะเหลือเหรอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสติกเกอร์เนี่ยไปเตือนตัวเตือนกันนะคะคุณหมอไปบอกผบ.ตร.ให้ทำสติกเกอร์นี้ท่านสั่งเลยว่าตำรวจทุกประเทศต้องทำคุณหมอไปบอกอธิบดีกรมการปกครองท่านธนาคมจงจิระท่านบอกว่าในอำเภอทุกคนต้องทำ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ท่านเสนอไปทางปลัดฉัตรชัยปลัดกระทรวงมหาดไทยปรากฏว่าโลโก้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสิงห์ทองด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทยหมอไปที่สสส.ฝากทำสติกเกอร์ให้อสม.ไปรณรงค์หน่อย
ครับ อืม ครับ
ท่านดร.สุปิดานะคะ
อืม
เป็นสสส.นะคะ
ครับ
บอกว่าสติกเกอร์จัดไป
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอไปบอกปลัดกระทรวง ศึกษาธิการนะคะบอกนักเรียนจะต้องมีสติกเกอร์นี้กันลืม
ครับ ครับ
เพื่อ
ครับ
ให้เมืองไทยปลอดจากโควิดหมอไม่ได้ทำแค่เฉพาะภาษาไทยหมอทำจีนญี่ปุ่นแล้วก็ทำประเทศลาวเพื่อนบ้านด้วย
หลายเวอร์ชันเลย
หลายเวอร์ชั่นแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนทั่วโลกเพราะหมอ้ไม่ได้มีเพื่อนแค่คนไทย
หลายเวอร์ชันเลย โอ ครับ ครับครับครับ
หมอมีคนไทยทั่วโลกเป็นเพื่อนนะคะ
ครับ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 
ก็ตรงนี้สามารถเปลี่ยนโลโก้ได้อย่างเงี้ยน้องรักของคุณหมอเป็นเจ้าของห้างเพชรหลีเสงเขาก็ทำสติกเกอร์เพราะว่าสติกเกอร์มันมีค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับครับ
วันนี้เราได้คุณวินัยนะคะแห่งบริษัทสกายฟิล์มนะคะ
ครับ
ให้แค่ราคาต้นทุนสติกเกอร์เนี่ยรีมูฟอลอย่างดีเลยนะไม่เหนียวเหนอะหนะนะ
อืม ครับ ครับครับ
ชิ้นนี้10 บาท ชิ้นนี้5 บาท
ครับ
เหมือนทำบุญเพื่อทอดผ้าป่าสุขภาพกันป้องกันไม่ให้คนเป็นโควิดใครไม่มีเงินอย่างเด็กนักเรียนหมอไปสอนให้วาดรูปแล้วก็ติดกาวสองหน้าใส่กระดาษ
ครับ ครับ
A4
ครับ
แล้วหมอให้รางวัลประกวดด้วย
ครับ
อุ่นนักเรียนชอบมาก
<laughs> ครับ
วันนี้ไม่ใช่เราคนเดียวนะคะที่เราหวังรัฐบาลหวังวัคซีนหวังนู่นหวังนี่หวังนั่นแค่สี่เหลี่ยมสั้นๆนี้คือวัคซีนป้องกันสุขภาพ
ครับครับ
แล้วนอกจากป้องกันโควิดมันยังป้องกันไข้หวัดใหญ่ท้องเสียได้ด้วย
ได้ครับ
นะเป็นกำลังใจให้คันค่ะไม่อยากให้ทุกคนติดโควิด
ครับ ก็ทุกคนนะฮะผมบอกเลยฮะถ้าคุณหมอนะครับได้เป็นผู้ว่ากทมนะครับผมบอกเลยนะคุณจะได้ผู้บริหารที่เก่งกาจแถมยังเป็นหมอและดูแลชีวิตให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยและบอกเลยครับ โควิด คุณหมอเอาอยู่ครับ
เอาอยู่ค่ะค่ะค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
<laughs> ครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
ประเด็น